สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
ขี่หลังบ่ ขี่หลังบ่ อย่างนี้ คิดถึงเพชรพลอยยังเลย
อืม
เห็นนั่นของเล่นอยู่มึงนี่นะคิดว่าลูก มาแต่มาอยู่แรกๆเนาะเราพามาเนี่ย ตั้งแต่ว่าออแออยู่
ป้าป้า
ตั้งแต่เอินป้าป้า อากาศดีมากเลยครับทุกคน
ป้าป้า
ทำไมตัวร้อนๆอ่ะ
นั่นน่ะดิ
จะไม่สบายเหรอ
ใช่
อากาศดีมากแม่คือหมู่บ้านมันไม่ใหญ่มากครับมันก็เลยแบบ ไม่มีรถไม่มีคน คนบ่ค่อยหลายจริงๆไหมฮะ ส่วนกลางสโมสรที่มีสระว่ายน้ำเลยปกติแต่ก่อนไม่มีใครเล่นเลยนะที่เข้ามาปีที่แล้ว มีเพิ่งเห็นวันนี้มีคนเล่น ไอ้บอยก็ได้เมียงามแท้
อืม
งามอยู่ดิ มูเจ้า แน่แล้วมูเจ้าเห็นแล้วมองงามเนาะ
เอา หมายความว่า
นะ เห็น กินอะไรเย็นเนี่ย
อุ้ย กินอีกเหรอ
ยัง ไม่ย่อยเลย
ทำไมง่วง
เอา ออกกำลังกายแล้วแทนที่สิสดชื่นง่วง
อันนั้นก็หมู่บ้านเหรอ ใช่เห็นไหม
ใช่ครับมันอันนี้มันจะทะลุคลองสามเนี่ย ทุกคน เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์เคลียร์ประเด็นของแม่บียายบี แล้วก็แม่แตนในกลุ่ม EP 7วันนี้แหละวันนี้ว่าง วันนี้ไม่มีงานแอนก็ว่างผมก็ว่างแล้วก็ พรุ่งนี้มีงานถ่ายนะครับแล้วก็ผมจะกลับเช้า20กลับสารคามกลับขอนแก่น อะไรอีก มาเลยอ่ะ ตอนกลางวันเราทำกับข้าวใช่ไหมแล้วทีนี้ตัวเองก็ไลฟ์ในไอจีด้วยแล้วทีนี้ก็บอกว่าแบบใครมีผักมีปลามีอะไรแบบ ไม่ต้องเป็นดอกไม้ไม่ต้องเป็นรางวัลนะเอาผักเอาปลามาวันนี้เต็มเลย โอ้ยขอบคุณมากนะครับ ใจดีมาก
อุ้ย
เรื่องวิสัยครับ
แชทบางบางจ้าช่วงนี้แชทบางแห้งบ่มีขอความบ่มีอย่างเข้ามาเลยจ้า
พร้อมบักลาช่วงนี้แบบออกกำลังกายแล้วก็ firm กำลังแบบฟิตอยู่ครับเลยครับ
อุ้ ย
เลยครับผม
อุ้ย คืนดีกันลืมฉันจอย
ไงได้อ่ะ
มือแรกจักดอก
สองเอา
เนี่ย
เฮียเด็เฮียไปเฮ็ดหยังเฮียไปเฮ็ดหยัง
อ๋อเฮียไปเสริมหล่อค่ะ
หรอโอ้ย
เฮียไปเสริมหล่อทั้งจมูกแล้วก็คางใหม่
อันนี้ก็อยากตัดเหนียงมากเลยแต่ว่าโอ้ยโทษ
ซีดเอา
อยากตัดเหนียงมากเลยแต่มันฉีดมันไม่อยู่แล้ว มันอายุเนาะ
รอแล้วล่ะมันบ่เฮ็ด
แล้วป้าอยู่ขอนแก่นหรืออยู่กรุงเทพเนี่ย
อยู่อั่นบุรีรัมย์จ้า
อ๋ออ๋อวันนี้อยู่ตะวันแดงบุรีรัมย์เหรอเห็นโพสต์
ใช่รอแล้วล่ะมีลูกมีเมียละหลายรอไปหลายก็นี่หลายผู้เขาเป็นเมียบ่ได้เข้าใจสิขาด
บ่เคยหึงผมดอก
เนี่ยจะรอไปหลายก็นี่หลายซุ้มมันผู้อยากเป็นเมียเป็นเมียบ่ได้มันใจสิขาดเด้
เอาคือเว้าคักแท้
เออ ว่าจังใดก็ EP วันที่24เฮาสิเอาจังใด
หยุ่มเลย
24ไหน
24 กันยา เอาทำไมไม่มีเสียงป้าใหม่ หยุดช่วงเขา เอา เขารับโทษสายเขาไหนมั้ง
อืม
ไปแล้ว
วันที่ 25เราไปทำบุญกันไงที่24เราก็มีไลฟ์สดที่บ้าน
เอาเขาว่างไหมเนี่ย
24เฮา
ว่างไง
24เฮาอย่าไล่สดคือบ้านคือเมืองเขาเด้
อืม เดี๋ยวสิเปลี่ยน
ผู้ใดเขาก็เฮ็ด
เดี๋ยวสิเปลี่ยนฉากเปลี่ยน production ไหม
เฮาต้องลำเลียง
งานก็จะแม่นหลายจะแม่นบ่ว่างให้จะสิเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้โอ๊ย
แม่นนะ งานใหม่พัชรีเนี่ยจริงๆเขาไม่ว่างเลยนะ แต่ว่าเฮียเราก็บอกว่าเออก็ขึ้นฮอดบรรยากาศเก่าๆแบบ
เพิ่นอยากไปแห้ง
บ่ว่าง
อ๋อเหรอ มันไม่ได้
อีหยังเดี๋ยวนี้
เนี่ยมันก็ 26 พี่ใหม่เราจริงๆ อะเพิ่นหยุด 24 ฮอด 24 ถึง 28 ใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยแบบคอนเทนต์ว่าเราจะเสิร์ฟอะไรเนาะ
เขาจะต้องเฮ็ดบ่คือหมู่เด้ เขาจะต้องแบบ เฮ้ย อะไร สินะ
<laughs> ไม่จะ คือตอนนี้จะใช้ production นี้ไปเลย แล้วจะเปลี่ยนวันนั้นจะเปลี่ยนฉากใหม่ทั้งหมด ให้ทุกอย่างมันใหม่หมดเลย จะเปลี่ยนซีนไฟ เปลี่ยนทัด เปลี่ยนจอ LED เปลี่ยนตำแหน่ง
เปิดวงวันที่เท่าไหร่คะ
27 จ้า
27
เอา แสดงว่าช่วงนั้นซ้อมไงแล้วตัวสั่น
แม่น กะคิวเจ้าบ่ว่างเลยแหม
เพื่อแม่ป้าเลยบ่นี่
ใช่ จริงๆ อ่ะ แฟนคลับอ่ะ เขาอ่ะอยากได้แบบ อยากได้ใหม่ อยากได้ใหม่แอนแบบ ในไลฟ์สดที่เป็นอยู่ในสตูแบบเก่าที่เขาเคยเฮ็ด เพราะว่ามันได้งานเนี่ย มันได้ผลงานก็คือแบบ มันบ่ได้เป็นบรรยากาศหน้าเวทีแม่นบ่ล่ะ เราก็เหมือนเราตั้งใจเล่น ตั้งใจร้อง ตั้งใจรำเนี่ย
อ๋อ
เมดเล่เตยจุกๆ แบบฟ้อนหวานๆ เอาไว้ถ้าคนเปิดใส่งานบุญ
เนาะ เขาต้องสร้างประวัติศาสตร์ เขาต้องมาเฮ็ดกัน เฮ็ดอันนี้มันย้อนกลับขึ้นไปตอนหมู่เจ้าจีบกันใหม่ๆ อะนะ ตอนหมู่เจ้าไปรอจีบกันอยู่ในห้องข่อยแล้ววันนี้นี่
เออ
เพิ่นผู้สาวอะนะ มันต้อง มันย้อนไปซั่นเด้
ซื้อฮอดก้อยพุ้น เอพัชรีอยู่เนาะ แบบอย่าฟ้าวกลับ อิหยังประมาณนี้
เนี่ย
เออ
นะ เดี๋ยวแป๊บนึง